ทุกคนครับพอดีว่ามีสายสืบเนี่ยแจ้งผมเข้ามาว่ามีตู้ขายกล่องสุ่ม iPhone อยู่ที่ห้างครับไอแม่ย้อยมันมีรางวัลเยอะมากราคากล่องละ100ครับแต่รางวัลเนี่ยยิ่งใหญ่มากครับมีทั้ง iPhone 13 มีทั้งเกมมีทั้งตั๋วเครื่องบินมีทั้งแบบ Nintendo มีทั้งกล้องมีทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนั่นก็ระดับราชากล่องสุ่ม iPhone นะครับก็เดี๋ยวเราไปเหมาตู้สุ่ม iPhone กันหน่อยละกันมันจะสักกี่บาทเชียวแล้วรางวัลเนี่ยมันจะใหญ่จริงหรือเปล่ารอดูกันเลยครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่หน้าตู้กล่องสุ่มจะเป็น Lucky Box นะครับทุกคนและนี่ก็คือแบบของรางวัลทั้งหมดของตู้นี้นะครับดูครับทุกคนมีอะไรบ้างเรามาดูมีแบบมีกล้องครับ Apple Watch มี MacBook ครับเฮ้ย มีเครื่องบินด้วยเหรอมีเครื่องบินด้วยครับหนูนู่นดูนี่มีนี่ด้วยโมเดลลูฟี่ครับมีแบบเยอะมาก AirPods iPhone นี่ครับทุกคน iPhone ดูอันนี้ Nintendo Oppo แบบมีเยอะมากครับคือแบบง่ายๆมีดอกแพงๆมาครับก็เหมาเลยปะ ส่วนราคานะก็เดี๋ยวเราจะมาเหมาทั้งตู้นะครับแล้วก็เราเนี่ยจะเอาไปกลับไปเปิดที่บ้านราคากล่องละ100 บาทครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราเหมาหมดตู้เนี่ยมันจะทั้งหมดกี่บาทเดี๋ยวเรามาเริ่มเหมากันดีกว่าไป โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการไปแลกเงินไปแล้วครับนี่ครับแบงค์ร้อยล้วนนะครับปึกละ10,000ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า 30,000 เนี่ยจะได้กี่กล่อง เทพอ่ะ อ๋อต้องกดก่อนไอ้สัส นี่ไง A1 ได้หรอ ทีละกล่องเหรอแม่เมื่อไรหมดอ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการใส่เงินไปแล้วครับ 1,100 บาทคือมันใส่ได้แค่แบงค์ร้อยทุกคนแบงค์พันใส่ไม่ได้แล้วแบบตอนนี้หมดแล้วตู้หนึ่งนี่มาดูดิหมดแล้วแถวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาออกไปก่อน กล่องเป็นนี้ครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเอาหมดครับแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดอีกทีที่บ้านแล้วกันเพราะว่าเปิดตรงนี้อาจจะเสียงดังไปได้ครับเพราะคนเยอะ
เราจะได้ของเล่นไหมอ่ะ
โอ้โหกล่องเบามากเลยกล่องเบามากอ่ะน้องเต้เติมเรื่อยๆครับเต้เติมเรื่อยๆเลยโอเคครับก็เดี๋ยวขอซื้อก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งหมดอ่ะกี่บาทเมื่อกี้ 30,000 บาทนะเดี๋ยวบอกว่าหมดตู้กี่บาทครับโดนโอเคขอซื้อก่อน และนี่ก็คือกล่องสุ่มจากตู้สุ่ม iPhone ที่ผมได้ไปทำการเหมามาครับผมทุกคนหมดตู้นะครับผมทุกคนเบ็ดเสร็จเสียเงินไปกับกล่องพวกนี้เนี่ยเป็นจำนวนประมาณ 18,000 บาทครับทุกคนไอแม่ย้อย เริ่มจากตรงไหนกันดีวะ <laughs> คือมันเยอะครับเยอะจนทำไม่ถูกก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากล่องทั้งหมด180 กล่องนะครับหรือประมาณ 18,000 บาทเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างมันจะได้รางวัลใหญ่เหมือนแบบข้างตู้ที่เขาบอกไหมมีของรางวัลเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็น iPhone กล้อง GoPro ตั๋วเครื่องบิน Nintendo Gameplay มีนู่นมีนี่โอ้มีเยอะมากครับรางวัลข้างตู้แต่ iPhone มันอยู่มาในกล่องนี้เหรอวะ iPhone กล่องแค่เนี้ยมันแบบใส่ iPhone ไม่ได้นะแล้วแบบ โดนต้มมาเนี่ย
ใส่กระดาษว่าคุณได้รับรางวัล
อ๋อ อาจจะมีใบเสร็จมาแล้วแบบค่อยติดต่อทีหลังใช่ไหมเป็นไปได้ครับเพราะผมเนี่ยเคยแบบสั่งกล่องสุ่มร้านนึงแล้วแบบรางวัลใหญ่เนี่ยมันคือ iPad เว้ยแต่ว่าในกล่องเนี่ยมันไม่มี iPad ครับมันมีกระดาษมาครับแล้วบอกว่าแบบเนี่ยยินดีด้วยนะคุณได้รับ iPad ให้คุณติดต่อไปที่นี่นะแล้วเดี๋ยวเขาเนี่ยจะทำการส่ง iPad มาให้เราครับผมคิดว่าน่าเป็นแบบนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่ากล่องสุ่ม iPhone ตู้ในห้างเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะคุ้มกว่าแบบกล่องสุ่มที่เราแบบไปซื้อออนไลน์ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันครับผมมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกล่องสุ่มกันเลยดีกว่าก่อนเริ่มเปิดนะครับขอขอบคุณอย่างนึงขอบคุณไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับขอบคุณพี่บี้นะครับที่ให้รองเท้ามานะครับเป็นรองเท้าพี่บี้เดอะสกานะครับให้ผมมาให้มาฟรีครับพูดตรงเลยให้มาฟรีได้มาฟรีนะครับใส่ดีมากครับผมทุกคนก็คือตอนเนี้ยรองเท้าเก่าผมไม่ใส่แล้วนะครับผมเปลี่ยนมาใส่รองเท้าคู่นี้แทนครับเพราะอะไรรู้ป่ะรองเท้าเก่าผมหายครับแต่หายจริงผมก็เลยขอบคุณพี่บี้นะครับที่ได้ผมมีรองเท้าใส่ขอบคุณมากครับใครอยากได้เนี่ยก็ไปอุดหนุนพี่บี้แกหน่อยแล้วกันนะครับใส่ดีจริงครับผมทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มนี่กันดีกว่ากล่องแรกครับทุกคนเปิดยาวๆเลยนี่นะครับ นี่ครับผมทุกคนเปิดมานะครับเป็นอย่างนี้เลยครับผมทุกคน100 บาทจะบอกนะทุกกล่องเป็นอย่างนี้หมดเลยนี่ครับผมทุกคนนี่คือ <laughs> ของชิ้นแรกครับที่เราได้นะครับผมทุกคนก็จะเป็นตัวต่อเลโก้นะครับรูปอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับเป็นตัวละครนะครับผมทุกคนเปิดกล่องแรกผมก็รู้แล้วครับว่าแบบอนาคตวันนี้จะเป็นยังไง 18,000 กูเนี่ยเป็นไงกูรู้เลยกล่องต่อไปครับ
อะไรอีกแล้วอ่ะ
ชิ้นที่2ครับเป็นนี่ครับตัวละครครับใน Among Us นะครับข้างในเป็นแง่ครับทุกคนคือแกะออกมาได้นะครับซึ่งเอาไว้ทำอะไรเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าดูทรงนะครับ 18,000 แน่เลยสัก 1,800 กูว่าวันเนี้ยกล่องต่อไปครับ กล่องที่3ครับคือนี้บอกกันนะครับทุกคนของจุกจิกพวกเนี้ยเราไม่นับนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะเน้นรางวัลใหญ่นะครับพวกแบบโทรศัพท์ iPhone หูฟังพวกแบบเกมพวก AirPods อะไรเงี้ยนะครับผมเอ้ยต่อไปครับทุกคนนี่เป็นสายชาร์จครับผมทุกคนนะครับสายชาร์จจากญี่ปุ่นนะครับType C นะครับซึ่งไม่มีราคาเขียนนะครับทุกคนแต่ผมคิดว่าราคาคงไม่เท่าไหร่ครับคงแบบประมาณหลักไม่ถึง100อ่ะ โอ้เช็ดเปิดเลยวะ180 กล่องแล้วแต่เดี๋ยวของเล่นอ่ะอย่างงี้ของเล่นเราทำอะไรได้วะบริจาคได้ปะเราสามารถบริจาคได้ใช่ปะโอเคครับกล่องต่อไปครับทุกคนกล่องที่อะไรไม่รู้แล้วนะเปิดยาวๆเลยนะครับเป็นกระเป๋าใส่น้ำบัตรครับทุกคนเนี่ยเป็นรูปลีลาคุมานะครับส่วนราคาก็ไม่น่าแพงมากครับทุกคนไว้ใส่น้ำบัตรครับหรือไม่ก็แบบสำหรับนักเรียนเนี่ยนักเรียนจะแบบมีบัตรประจำตัวใช่ปะก็เอาบัตรมาใส่อย่างนี้ได้ครับแล้วก็แบบโชว์ครูนี่ครับคุณครูครับอะไรเงี้ยอันนี้ผมว่าดีน่ารักครับผมแต่ราคาก็ไม่กี่บาทครับ
ได้ได้ เออ อ่า
ผ่านไป4กล่องแล้วครับผมทุกคน400 บาทของที่ได้มาเมื่อกี้ผมว่าไม่ถึง100เอาจริงคือมันแบบมันเป็นของเล่นจุกจิกอะกล่องต่อไปครับ นี่ทรงแบบเป็นทรงดีนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นแบบที่ตั้ง iPhone นะครับผมทุกคนราคาก็ประมาณแบบ100อะประมาณนะผมให้นะครับ กล่องนี้หนัก
เฮ้ย
กล่องนี้หนักเลยเดี๋ยวดูกันว่าได้อะไรนะครับมาครับผมทุกคน
อูโน่
แต่อันนี้แพงนะอันนี้น่าจะ100 กว่าบาทนะครับทุกคนถือว่าได้เล่น <laughs> ต่อไปครับ อุ้ยเป็นนี่ครับทุกคนสายชาร์จนะครับเป็นสายชาร์จคือดูก็รู้ว่าของปลอมอ่ะเข้าใจป่ะด้วย50 บาทอาจจะไปเร็วนะครับผมทุกคนถ้าเป็นของเล็กๆเพราะว่ามีหลายกล่องครับกลัวคลิปมันนานต่อไปครับผมทุกคนจะเป็นนี่ครับผมทุกคนเป็นกระเป๋าใส่พวกแบบดินสอนะครับมีทรงมีซิปนะครับผมทุกคนเนี่ยลายเอลซ่านะครับทุกคนแล้วก็น่าจะแบบลิขสิทธิ์แท้นะไม่ได้แบบของปลอมนะครับเขาคงไม่เอาของปลอมมาให้เราไหม
น่าจะแท้แหละแม่
ก็คงน่าจะเป็นของแท้นะต่อไปครับอุ้ยตรงนี้ก็หนักเฮ้ย
อุ้ย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอว้าใช่ด้วย เศร้าแล้วหนึ่ง
แสดงว่ากล่องหลักๆคืออูโน่หมดเลยเหรอพี่ว่าได้คอนเทนต์แน่เลยว่ะทุกอย่าง1 บาท <laughs> กล่องต่อไปครับ ได้เป็นกระเป๋านะครับก็ไว้แบบกระเป๋าใส่ทั่วไปนะครับยี่ห้อแบ็กกูนะครับน่าเป็นน้องของบาเลนเซียก้านะครับผมว่าต่อไปครับยาวๆครับทุกคนวันนี้ยาว
ต้องไอโฟนสักกล่องแล้ว
ๆถ้าได้ไอโฟนสักกล่องคือคุ้มเลยครับทุกคนผมบอกเลย
มันคือ
มึงจะดีใจอะไรกัน กูจ่ายไป18,000อยากได้กูซื้อก็ได้เอาเงิน18,000ไปซื้อได้100 ตัว1,000 ตัวเลยเนี่ยครับก็เป็นตุ๊กตาน่ารักกุ้มกิ่มนะครับผมทุกคน อุ้ยกล่องนี้ก็หนัก
เฮ้ย
ถ้าหนักเนี่ยแสดงว่า
โอ้โน นะ ชีวิต
คือจริงๆอ่ะอันนี้คือที่พี่คิดนะมันควรมีของใหญ่เว้ยอย่างน้อยแบบชิ้นสองชิ้น
มันควรมี
มันควรมีทุกคนหมดตู้เอาจริงเขาเราเหมาหมดตู้
ใช่
เราควรมีของใหญ่ป่ะถ้าหมดตู้ได้แต่ของแบบไม่ใหญ่เลยมันจะเปิดไปทำไมถ้ามันไม่ได้อะไรเลยอ่ะต่อไปครับ
ใช่แล้ว
กระเป๋าผ้าเหมือนเดิมครับเอลซ่าครับผมทุกคน ต่อไปครับเร็วๆเลยครับอุ้ยอันนี้ดีครับเป็นแมสนะครับ KN95 นะครับผมทุกคนเร็วๆเลยครับทุกคน เป็นหวีครับอันเนี้ยหวีกับกระจกนะครับเป็นของญี่ปุ่นนะครับผมทุกคนซึ่ง
น่ารักอยู่
กล่องนี้บวมทุกคนกล่องนี้แบบใหญ่นะกล่องนี้ใหญ่นะทรงดี
อะไรเอ่ย น่ารักอ่ะ
ลิขสิทธิ์แท้นะครับของดิสนีย์นะครับทุกคนแต่ก็
โอ้ยน่ารัก
ไหนตั๋วเครื่องบิน10 กว่ากล่องอะนะต่อไปครับเท่าที่เปิดมาของหนักๆอะแสดงว่าไม่ดีเราควรได้ของเบาๆเพราะแบบของรางวัลใหญ่จะได้เป็นการ์ดใช่ป่ะผมว่านะเดาเอานะครับมาต่อเลยครับทุกคน
ใช่ใช่
ได้เหมือนเดิมครับ
เฮ้ยน่ารัก
อมองอัดมา
เอลซ่า
ได้กี่อันแล้วนะ
เออ เออ
โอ้ยสีนี้น่ารัก
ไอพี่ว่าทุกคนหัวส่งไม่ดีแล้ววะคือแบบ เหมือนเดิมเลยครับที่ตั้ง iPhone ครับทุกคนต่อไปครับอุ้ยของนี้เบา
เออ
เฮ้ยเอาจริงว่ะผมว่าคลิปนี้เร็วแน่เลยว่ะทุกคนตอนแรกคิดว่าแบบคลิปนี้จะนานแบบครึ่งชั่วโมงแต่ว่าดูทรงแล้วกูให้คลิปนี้10 นาทีไม่รู้จะพูดอะไรทุกคนครับดูภาพเอาให้ภาพมันเล่านะครับผมคงไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะครับทุกคน
แฮร์รี่พอตเตอร์
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เป็นปากกา iPhone ครับผมทุกคนใช้สำหรับ iPhone นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าใช้เพื่ออะไรนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีราคาอยู่น่าจะแบบหลักร้อยนะเพราะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ แล้วก็จะมีนี่ให้ครับเป็นแบบที่แปะโทรศัพท์เขาทุกคนแค่นั้นครับไม่มีอะไรมากก็ไม่เท่าไหร่ไปเร็วมากเลยนะเชื่อคลิปนี้ไม่รู้พูดอะไรเลยอะ
เออ ก็มันไม่มีอะไรเลย
วันนี้มีอะไรจริงทุกคนผมไม่รู้พูดอะไรเลยทุกคน
โอ้เอลซ่าแย่
ผมไม่รู้พูดอะไรเลยครับตอนนี้เฮ้ยพี่เกินไปเปล่าแมสครับ มาแล้วครับกล่องหนัก
อูโน่เย้
เชื่อพูดไม่ออกเลยไม่รู้พูดอะไรเลยคลิปนี้ตื้อเลยนอนเยอะด้วยนะแต่ไม่รู้พูดอะไรเลยยิงที่ใส่บัตรครับแต่อันนี้อีกลายหนึ่งครับเป็นลายหมีข้างหลัง หูฟังครับแต่ก็เป็นหูฟังแบบไม่เท่าไหร่นะครับทุกคนเพราะว่ามันแบบไม่ได้เป็นแบรนด์อะเป็นของญี่ปุ่นนะทุกคน
เออ ไอโฟนจะมาไหม
เฮ้ย
เอออุ้ยแม่เต็มบ้านแล้วเนี่ย
นี่เป็นคลิปเปิดกล่องสุ่มที่พี่มนหมองที่สุดเลยวะ
ก็เราอยากลองเพื่อจะได้รู้ไง
กูมีอูโน่อยู่7 ตลับเลยนะตอนเนี้ยเล่นได้ทั้งหมู่บ้านนะผมไปเรียกแบบทั้งหมู่บ้านมาเล่นได้เลยตอนเนี้ยทุกคน แม่ครับ
อืม
คือตอนเนี้ยเปิดไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ 20% แล้วผมแค่อยากรู้ว่ามันมีไหนที่แบบเปิดแล้วแบบคุ้มอ่ะมันมีไหมไม่มีเลยนะเปิดมารู้สึกแบบขาดทุนทุกกล่องเลยอ่ะ สายชาร์จนี้ก็ไม่แพงครับทุกคนมันเป็นแบบมันไม่สายชาร์จไม่ได้แบบ Apple อ่ะมันเป็นแบบหลักร้อยอ่ะ
อืม
คิตตี้ครับ
น่ารักอ่ะ อืม เออ อูโน่อีกแล้ว
อันนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยมันไม่ได้ภาพย้อนกลับนะไม่ใช่แบบผมเอาที่แบบเปิดได้มาแล้วแบบเอามาย้อนกลับไม่มีนะครับได้จริงครับทุกคน เนี่ยผมให้ดูผมได้จริงนะผมไม่ได้แบบมาสร้าง story แบบถ่ายครั้งเดียวแล้วแบบย้อนกลับไปมานี่นะครับกูมีจริงนะทุกคนดูเนี่ย5-6 อันแล้วเนี่ย เฮ้ยนาฬิกาสปอร์ตนะครับกันน้ำได้แต่ก็โอเคอันน่าจะแพงกว่า100
เฮ้ย
บาทป่ะ
ก็ <laughs>
ปวดหัวเลยว่ะกู เหมือนเดิมครับได้เป็นที่แปะ iPhone ครับแล้วก็เป็นปากกาครับทุกคน เหมือนเดิมครับทุกคนเอามองอาร์ตตุ๊กตา ฟังครับ
อย่าเศร้าแม่อย่าเศร้า
สายคล้องคอครับทุกคน เดี๋ยวตอนท้ายสรุปให้ฟังว่าได้อย่างละเท่าไหร่ เอลซ่าครับ กระเป๋าครับ ปากกาครับผมทุกคน ที่ตั้งโทรศัพท์ครับที่ตั้ง iPhone เฮ้ยครึ่งทางกันนะเอาจริงว่าพี่ว่าไม่ได้เลยแน่เลยวะพี่ดูทรงอะแมสครับทุกคนคงไม่ต้องแบบโฟกัสอธิบายรายละเอียดของกันนะเพราะว่ามันเริ่มได้ของซ้ำๆแล้วครับของมีไม่กี่อย่างครับทุกคน
ของใหญ่มาอยู่ ไม้
ที่สบายครับ
<laughs>
แมสครับผมทุกคนรู้กันกล่องหนัก อูโน่ ว่าคลิปนี้ไอ้เบบไม่ต้องทำอะไรเลยคลิปนี้ตัดสบาย <laughs> ปากกาครับผมทุกคนปากกาอันนี้ก็เป็นของเล่นครับทุกคนเป็นเลโก้นะครับผมทุกคนเลโก้อันนี้จะเป็นเลโก้ลายนี้นะครับผู้หญิงนะครับตัวละครอะไรผมไม่ทราบนะครับทุกคนเต้ยหาวดูดิถ่ายแล้วแบบเต้ยหาวมึงดูเป็นคลิปกล่องสุ่มแรกที่ถ่ายแล้วหาว
อืม
หูฟังครับทุกคนเบ็ดหนักเสียงดี เป็นการเปิดกล่องสุ่มที่กล่องเยอะแต่เร็วมาก
เร็วไม่ไหวแล้ว
อูโน่ครับทุกคนตอนเนี้ยไม่ได้แค่ทั้งหมู่บ้านกูเล่นได้ทั้งจังหวัดใครอยู่กรุงเทพอยากเล่นอูโน่มาครับผมมีไพ่เยอะ นาฬิกาครับกันน้ำห้วย99 บาทตลาดนัด หูฟังครับผมทุกคน
เย
ตุ๊กตาครับ
้
เอลซ่า กระเป๋าเอลซ่าอีสปอร์ตครับผมทุกคน
<laughs> เอลซ่า
เลโก้ครับ
เออหลายบาทแล้วแหละ
ไม่ฮาแล้วนะตอนนี้ผมไม่ฮาแล้วทุกคนปากกาอีกแล้วครับ คือตอนนี้จับน้ำหนักปุ๊บรู้เลยได้อะไรเนี่ยอันนี้เป็นสายชาร์จครับทุกคนสายชาร์จญี่ปุ่นนะครับได้หา4 รอบแล้วพี่ดูถ่ายอ่ะ หูฟังครับเบสแน่นเสียงดีเหมือนเดิม เฮ้ย
โดเรมอน
อันนี้อันใหม่ครับทุกคนกระเป๋าสตางค์รูปโดเรมอนครับทุกคนเนี่ย40 บาทตลาดนัดน่าจะมีนะเนี่ย
<laughs>
50 บาทอะผมว่าที่ตั้งโทรศัพท์ครับ
ที่ตั้งอีกแล้วนะ
เอามองอาร์ตครับ หูฟังครับผมทุกคนตอนนี้ของซ้ำรัวเลยนะเหมือนเดิมครับเอามองอาร์ตกล้วยเบบไม่ต้องตัดเลยเนี่ยปล่อย continue ยาวเลยนะตอนเนี้ย ที่ตั้งโทรศัพท์ครับ เหมือนเดิมครับอันนี้อูโน่ ที่ห้อยคอครับ อันนี้น่าจะเป็นหมวกคาดผมครับทุกคนอันนี้แบบอันนี้เพิ่งได้อันแรกเป็นที่คาดผมอะไรเงี้ย ประมาณนี้ที่คาดผมครับ
น่ารักอ่ะ
เอามองอาร์ตสีแดงครับ
มาเป็นครอบครัวแล้วเนี่ย
ที่ตั้งโทรศัพท์ครับ หูฟังครับหูฟังแบบ พูดไม่ออกทุกคนคือไม่รู้พูดอะไรตอนเนี้ยครับเอามองอาร์ตสีเหลืองครับ
เออมันเริ่มไล่หู
กระเป๋าครับเหมือนเดิมครับไม่ต้องเปิดก็รู้นะยังไม่เปิดนะอูโน่
อูโน่
ที่ตั้งโทรศัพท์ครับทุกคน ปากกากับที่ติดหลังโทรศัพท์ครับผมไม่เคยหดหูเท่านี้เลยว่ะจริงอันนี้เลโก้ครับลายอะไรไม่รู้อันดู ขามันหมดเลยทุกคน <laughs> ไม่เกินไปปะ กระเป๋าครับ กระเป๋าครับ กระเป๋ามิกกี้เมาส์ครับ Among Us ครับ Among Us ก็มีทุกสีแล้วอะเกือบครบแล้วอะตอนเนี้ยเลโก้ครับผมทุกคนอันนี้จะเป็นลายนี่นะครับเลโก้เป็นลายแบทแมนนะครับนี่ ลายแบทแมน
ขอ iPhone ด้วยเถิด
ที่คาดหัวครับ เลโก้ครับอันนี้เป็นลายนี่ครับนี่ครับลายเนี่ย แมสครับ คือเอาจริงป่ะเปิดอะเร็วกว่าตอนซื้ออีกที่ผมถ่ายตอนซื้อให้ดูอะในคลิปว่าจะแบบ10 20 30 วินะครับผมทุกคนแต่ทุกคนรู้ป่ะครับผมใช้เวลาในการแบบหยอดแบงค์ร้อยเข้าไปในตู้แล้วแบบกว่าจะกดเนี่ยผมใช้เวลาไป2 ชั่วโมงครับเพราะตู้รับแค่แบงค์ร้อยราคากล่องอะ100 บาทคือไม่สามารถแบบหยอดแบงค์พันแล้วแบบกด10 กล่องไม่ได้ครับหยอด100กดครั้งหนึ่งหยอด100กดครั้งหนึ่งหยอด100กดครั้งหนึ่ง
<laughs> อืม
สกูปี้ดูครับทุกคน
น้อง
อันนี้เหมือนเดิมครับที่คาดครับอันนี้เป็นหมีแพนด้าเขาว่าน่ารักผมนั้นจักอยากจะเห็น แมนครับเยราชานักสุ่มกูแสบเลยครับพี่ผมบอกเลยนี่จุกจริงทุกคนหูฟังครับคือไม่ต้องรีวิวแล้วไม่ต้องแบบอะไรแล้วไปเร็วเลย แมสครับ หวีครับพวกหวีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกระเป๋าครับผมทุกคน ที่ตั้งโทรศัพท์ครับเอาจริงมาขายหมดนี้ให้พี่ 2,000 พี่ยังไม่เอาละกระเป๋าครับทุกคนเอ้ยเต้ยเดี๋ยวโทรหาตลาดให้พี่เลยหาตลาดนั้นเลย
โอเคได้แม่ได้
พี่ว่าต้องไปขายของกันแหละหาทุนคืนหน่อยตั้งโทรศัพท์เฮ้ยเอาจริงป่ะผมนำกล่องสุ่มไอโฟนมาแย่จัดอะคือแบบสมมติ10,000อะจะได้กลับคืนมา 70% เว้ยแต่นี่คือแบบใส่ชาร์จครับอันนี้คือตรงๆเลยนะครับอันนี้คือแบบเราไปแบบไม่ได้บอกเจ้าของตู้เลยนะไม่มีแบบเอ้ยพี่ครับแบบอยากเหมาตู้อ่ะแบบใส่ของเฟี้ยวๆหน่อยไม่นะครับผมเดินไปแล้วก็แบบซื้อเองเลยจ่ายเองเงินเองแลกเองธนาคารเองทุกอย่างเองหมด
เฮ้ย
ไอในเรื่อง How to Train Your Dragon ป่ะใช่ป่ะเรื่องเนี้ยน่ารักดีในหนังที่ดูไม่ใช่แบบนี้นะ
หน้าเหมือนเธอเลย
<laughs> Among Us ครับนาฬิกากันน้ำครับเหลือไม่เยอะแล้วนะครับตอนนี้คือถ้ามาคุณมาได้แล้วกระเป๋าครับตอนนี้เริ่มไม่คาดหวังแล้วตอนแรกคาดหวังว่าแบบในตู้น่าจะมีรางวัลใหญ่สักรางวัลหนึ่ง
ใช่
นี่นะครับใส่ชาร์จ หวีครับ เลโก้ครับทุกคนอันนี้เป็นเลโก้หมูป่าครับทุกคนหมูป่าเหมือนเดิมครับอูโน่ แค่จับน้ำหนักคือรู้เลยว่าได้อะไรบ้าง กระเป๋าครับ ห้อยบัตรครับอันนี้คือผมสามารถแบบทำได้แบบบริษัททั่วกรุงเทพแล้วตอนนี้บัตรกูเยอะมาก นาฬิกาทุกคนนาฬิกากันน้ำเอ้ยเอาของเล่นให้น้องมา
น้องตุ๊กตาไหมคะตุ๊กตาไหมคะ
อ่ะต่อไปครับผมทุกคน Among Us ครับ สายชาร์จครับผมทุกคนใครก็ได้นี่ครับกระเป๋าครับ กระเป๋าครับลายอื่นหน่อยก็ได้มีลายเดียวเหรอลายแบบมันมีเอลซ่าแล้วมีตัวอื่นอีกใช่ป่ะ
อันนาอันนา
มีน้องเอลซ่าอีกมีคนนู้นคนนี้แบบลายอื่นหน่อยก็ได้พี่ หูฟังครับทุกคนนี่หูฟังครับ อูโน่ครับ
อย่าเศร้าไปเลย
กูทำไปเพื่อไอคนที่ว่าให้กูไปซื้อนี่ใครนะเดี๋ยวกูจะทักมันไป
<laughs>
เดี๋ยวทักไปที่ตั้งไอโฟนครับ นาฬิกาครับทุกคนนาฬิกาเดี๋ยวอย่างที่บอกนะตอนท้ายจะมาสรุปครับว่าผมมาได้แต่ละอย่างได้อะไรบ้างนะครับอันนี้อ่ะเหมือนเดิมครับที่ใส่บัตรนะครับผมทุกคน อ่ะเอา Among Us สีฟ้าครับ แมสครับทุกคนแมส Among Us ครับผมทุกคนใกล้หมดแล้ววนนี่ใกล้หมดแล้วนะน่าเป็นตุ๊กตาไดโนเสาร์ครับโอ้โห
เอ้ยเนี่ยมันหัวเราะ <laughs> มันหัวเราะ
หน้ามันดูแบบไอ้ไฟโดนกูไป <laughs> เหมือนเดิมครับเอลซ่าคนดีคนเดิม ที่คาดผมครับ Among Us ครับ สายชาร์จครับ ไปเร็วเลยนะครับทุกคนมันไม่มีอะไรให้แบบนี่เลยครับไม่มีอะไรให้พูดเลยครับทุกคนปากกาครับทุกคน หูฟังครับแค่เปลี่ยนแบบยี่ห้อครับไม่เท่าไหร่ครับ เลโก้ครับของคิตตี้ครับเลโก้ครับทุกคน แมสครับประเด็นคือที่ถ่ายอยู่ตอนเนี้ยเป็นวันหยุดไงปกติไม่ทำงานแต่คือแบบเราก็แบบเฮ้ยอยากเปิดกล่องสุ่มว่าจะได้แบบสนุกสนุกมาเจออย่างนี้สายชาร์จครับ
เออ ใช่
หูฟังครับ 18,000 ให้คน 18,000 สายชาร์จเหมือนเดิมครับ ที่ตั้งโทรศัพท์ครับ หวีครับ Among Us ครับจะหมดแล้วครับทุกคนกระเป๋าครับลายหมีภูครับผมทุกคนใส่ตังค์น่ารักน่ารักครับ
เอลซ่า
12กล่องสุดท้ายครับ ปากกาครับปากกาโทรศัพท์แล้วก็ที่ตั้งเหมือนเดิมครับ กระเป๋าครับ Among Us ตัวใหม่ครับ Among Us สีขาวครับ คลิปอะไรวะไอคลิปจะได้ลงมาเนี่ย
ได้ลง
เหรอสายชาร์จครับ
เออเราถ่ายแล้วต้องลงให้น้องๆดู
ตอนนี้ไม่อยากได้โฟนแล้วอยากได้ทุนคืนตอนเนี้ย <laughs> อยากอย่างน้อยแบบได้มาแบบสักแบบ 2-3 พันอะไรเงี้ยกระเป๋าครับอันนี้ก็เป็นกระเป๋าครับทุกคนให้ดูเป็น Star Wars กระเป๋าลาย Star Wars ครับ ที่คาดหัวครับ นาฬิกาครับ ที่ห้อยครับ มาสุดท้ายกูรู้เลยแหละ
มันคืออย่าบอกนะว่าอูโน อูโน โน
ไม่ต้อง acting เลยเนี่ยครับทุกคนดูเนี่ยดูสภาพอ่ะหมดแล้วนะครับไม่มีเลยนะครับแต่วันนี้ไม่ต้องสั่งข้าวให้พี่กินนะเดี๋ยวพี่กินหญ้าวันนี้รู้สึกแบบควายล้วนๆครับไม่มีวัวผสมเลยตอนนี้ครับทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวแบบไปเรียงก่อนแล้วกันว่าแต่ละอย่างเนี่ยได้อย่างละเท่าไหร่บ้างนะครับต้องทำให้คนดูรู้ใช่ไหมว่าเราได้อะไรบ้าง
ต้องให้คนดูเห็นว่าเราได้อะไรบ้างคุ้มค่าแค่ไหนวันนี้คุ้มค่าแค่ไหนวันนี้คุ้มค่าแค่ไหนวันนี้
เต้ยพูดคำว่าคุ้มค่ากับพี่เหรอ คุ้มค่าเอาจริงคุ้มค่า 18,000อ่ะก็เดี๋ยวแยกแล้วนะครับแต่คงไม่นับเพราะขี้เกียจนับแล้วครับหมดอารมณ์ก็แยกให้ดูแล้วกันว่าได้อะไรแบบเท่าไหร่อะไรยังไงมันเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวขอแยกแป๊บนึงครับ
แล้วคือเขาไม่มีถุงให้เขาด้วย
อ๋ออย่ายอมแพ
เหมือน้คนเก็บขยะขายเลยอะ
อย่าอ่อนแอแม้จะร้องไห้ โอเคผมทุกคนตอนนี้ก็ได้ทำการแยกของเรียบร้อยแล้วนี่ครับทุกคนก็ที่ได้มานะครับอันนี้ก็เยอะหน่อยนะที่ให้บัตรทุกคนเนี่ยก็ได้มาประมาณเนี่ยจำนวนเท่าเนี่ยแล้วก็ต่อไปนะครับนี่แมสอันนี้ยังโอเคอันนี้ยังได้ใช้ครับยังมีประโยชน์นะแมสเดี๋ยวแจกไปแจกไปเดี๋ยวแจกไปแล้วก็ได้กระเป๋าครับกระเป๋าเอซ่าก็ดูเนี่ยได้กี่อันนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเอลซ่าเขาว่าน่ารักผมนั่นชักจะอยากจะเห็นนะครับแล้วก็นี่ที่คาดหัวนะครับได้มาประมาณ4อันนะครับกระเป๋าลายนู้นลายนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็มีเนี่ยสายชาร์จลงเกลือเนี่ยทุกคนแล้วก็นี่ Among Us เพื่ออะไร Among Us มันแกะได้ทุกคนเนี่ยแกะมาได้ เนี่ยเพื่ออะไร
เพื่อความน่ารัก
หรอเพื่อความน่ารักแค่นั้นหรอ 18,000 เลยนะความน่ารัก แล้วก็มีนี่หูฟังเนี่ยหูฟังต่างๆนานาเนี่ยทุกคนเห็นไหมแล้วก็มีนี่ที่ตั้งโทรศัพท์อยู่นู่นนี่แล้วก็มีปากกาเห็นไหมครับแล้วก็มีกระเป๋ามีนาฬิกากับทรงเนี่ยครับนาฬิกากันน้ำครับก็แบบเนี้ยพี่ใส่ตอนพี่ป.3 เว้ยแม่พี่ซื้อพี่ตอนป.3 แบบเนี้ย
เคยใส่แบบ
แล้วเด็กๆเคยใส่ไว้มันเป็นนาฬิกาที่แบบมันก็ดีแหละแล้วเปิดไฟได้ใช่ไหมดูทรงเนี่ย มีไฟแค่นี้ตรงนี้ไม่มีนะแล้วก็มีพวกวงพวกหวีโน่นนี่นั่นครับแล้วก็อูโน่เกือบ10 ตลับนะครับก็ผมว่าอันนี้แพงอาจจะ150แล้วกันผมให้150ก็10 อันก็ 1,500นะครับแล้วก็มีเลโก้ครับเนี่ย ลายอะไรกูไม่รู้แต่ละอันนะครับก็ตามนั้นเอางี้แล้วครับก็เดี๋ยวผมแจกสัก10 รางวัลนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะคัดให้จะแบบกระจายกระจายอ่ะเดี๋ยวจัดกล่องสุ่มไปให้ก็ไปลุ้นเองว่าจะได้อะไรนะครับพูดไม่ออกทุกคนผมให้ทุกคนดูเองครับอันนี้มุมกว้างเลยนี่มุมกว้างเลย 18,000เชื่อป่ะอันนี้บอกก่อนนะราคาอาจจะแบบไม่ชัดนะครับราคาอาจจะแบบไม่ได้แบบ 18,000เป๊ะนะครับอาจจะแบบ 17,000 18,000อะไรเงี้ยแต่ผมมั่นใจว่าเกิน 16,000 บาทเพราะว่าเงินอ่ะมันเหลือกับบีมอ่ะประมาณแบบ 32,000เว้ยแต่มันก็แบบมีบางครั้งที่แบบเรากดแล้วแบบของมันไม่ออกมาอะไรเงี้ย 4-5 ครั้งเอาง่ายๆกดฟรีอ่ะ 4-5 ครั้งนะครับก็แต่รวมหมดอ่ะผมคิดว่า 18,000 up 17,000เกือบ 18,000ประมาณนี้นะครับก็ตามนั้นครับก็ใครอยากได้อะไรก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงเท่านี้ครับเพราะคงไม่มีอะไรพูดมากให้คลิปมันเล่านะครับผมคงไม่ต้องแบบสาธยายอะไรเพิ่มเติมนะครับน่าคิดเหมือนกันสำหรับวันนี้ไม่ว่ามาเจอสแกนนาสุตังแพราครับเพราะว่าลาก่อนครับทุกคนตู้มันรวยเลยนะเราไปวางตู้บ้างปะเชื่อกำไรแบบ 80% เลยนะไหนอะตั๋วเครื่องบิน iPhone AirPods Nintendo GoPro ขนาดสายชาร์จของ Apple ยังไม่ได้กูไม่รู้จะพูดยังไงดีคุณหลอกดาวอะครับมันเกินไปอันนี้หมดตู้นะจริงๆหนึ่งตู้ควรมีของใหญ่สักหน่อยอะผมว่าใส่มาสักอันนึงผมว่าก็ดีนะครับแบบหรือมันออกไปแล้วก็ไม่ตอนเราไปเหมามันอยู่เต็มตู้เลยอะกูดวงซวยขนาดนั้นเลยเหรออันไหนมันเกินร้อยบ้างเอางี้ดีกว่าอะมีแค่อูโน่ที่ผมคิดว่าแบบอาจจะร้อยต้นๆแต่ที่เหลืออันไหนเกินร้อยบ้างกูแค่อยากรู้ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยละกันตอนนี้กูสงสัยบ้างนะครับไปแล้ว ศูนย์เต้ยเดี๋ยวย่านนี้พี่กินได้หมดเลยปะ
ได้
เดี๋ยวบอกเขาเลยนะไม่ต้องตัดนะเดี๋ยวพี่เหมาเองวันนี้ควายล้วนเลยกู
โอเค